ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม RAVEN2 นะครับผมเป็นเกมที่เปิดใหม่เมื่อวานนี้นะแต่ว่าผมเพิ่งจะได้เล่นวันนี้เพราะว่าเมื่อวานเซิร์ฟเวอร์เต็มนะครับผมเต็มไม่ได้เล่นเลยนะครับผมนี่อันนี้นะเป็นการซูมเข้าซูมออกตัวละครให้ดูนะครับผมเป็นเกมแนว ฟาร์มเวลเนาะประมาณแบบ MMORPG ทำภารกิจนะเหมือนเกมทั่วไปนะสามารถเล่นบนมือถือได้นะครับผมมือถือโทรศัพท์มือถือแล้วก็สามารถเล่นบน PC ได้ซึ่งผมเล่นบน PC นะครับ เพราะว่าไม่อยากให้หนักมือถือเกินไปมันมีระบบของมันเป็นของเกมค่าย Netmarble นะครับผมแล้วก็ ตัวเกมเล่นค่อนข้างเข้าใจง่ายอยู่นะครับมี quest ตรงนี้เหมือนกับในระบบทั่วไปนะครับเล่นในมือถือได้นะสบายสบาย แต่ต้องบอกได้ว่าเกมตัวนี้ภาพมันค่อนข้างที่จะ รุนแรงนะครับรุนแรงนะ18บวกนะครับผม ภาพ18บวกเลยนะครับ คือนมเป็นนมก้นเป็นก้นเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าผมชอบมากๆเดี๋ยวลองเล่นนะครับผมอันนี้เป็น quest นะผมจะดู quest ให้ดูนะครับผมเลเวล2ตรงนี้เลือดตรงนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือน mana เนาะ เป็น mana มีค่าเงินให้ดูนะครับผม เนี่ยผู้ที่ฟื้นคืนนะผมมาดูนี่อันนี้ quest กดคลิก quest หนึ่งทีครับผมมันจะวิ่งไป ให้เรากำจัดฝูงซากศพนะครับผมสุนัข เนี่ยโจมตีไปครับผมเล่นเป็น assassin นะใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมวะ <laughs> ไม่ใช่ผมเล่นนี่คาถาเนี่ยผมเล่นเป็นไออะไรนะจอมเวทครับผมจอมเวท spellcaster ใช่ไหมไม่ใช่หรือเปล่าวะ <coughs> ประมาณนั้นครับผมแต่บอกเลยว่าตอนเลือกตัวละครแบบ
생각보다 마물들의 숫
มันเปิดให้ดูไม่ได้จริงๆไงมันมีจะเหมือนเดิมมี archer มี berserker มีนักดาบนักธนูอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ด้วยความที่ว่ามันค่อนข้างเปลือย
저쪽
มากๆครับผม เปลือยแบบเซ็กซี่เลยอะเซ็กซี่แบบ แค่ปิดแค่จุกนมอะประมาณเนี้ย มันก็สุดยอดเลยครับผม แต่ว่าก็แหละไปลุยต่อครับ
마물들의 움직임이 심상치 않아. 방심하면 안 돼.
ไม่รู้ว่าผมจะโดนอะไรไหมแต่ไม่แต่ว่า YouTube ไม่ค่อยมีปัญหานะแต่ ส่วนตัวผมว่ามันก็ว้าว <laughs> ลากลงนะครับกดลากลง ปิดทางขวานะครับเป็นเปิดกระเป๋าเนาะคราวนี้มาดูที่เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมโอเค ไปดู quest ต่อมาครับการโจมตีของกลุ่มนอกรีตนะครับผม
생각보다 마물들의 숫자가 많아.
เข้าไปยังวิหารนะครับ ภาพอาจจะไม่สวยนะจริงๆภาพมันปรับ
모두 걱정하 지 마십 시오.
HD สวยได้เลยนะครับ
곧 라 아 버님이 우리를 구하러 올 겁니다.
เนี่ย ไอเสียงจีนวะ
다 같이 기도합시다.
ใช่ไหม
엘마할, 전능하신 엘 이시여, 여기 어린 종들이 간청하오니
<coughs> มันไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นเหรอภาษาอะไร
슬 픔과 걱정을 헤아 리 시어
ภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอต้องเป็นภาษาอังกฤษดิ เอาละ มี cutscene นะเนี่ย โอ้ ว้าว ว้าว
멈춰라! 여긴 너희 같은 이단이 발들일 수 없는 엘의 대성전!
거짓된 신을 섬기는 자여
รูอิด
살아있는 돌이야말로 위대한 대자연의 어머니다. 오직 그 힘에 복종하는 것만이 우리 인간의 숙명이지. 이제 나와 함께 그 뜻을 따르라.
โอ้ ผมปรับภาพได้ไม่สวยพอนะ เพราะว่า คอมเอาไม่สุด คอมไม่ไหว คอมเก่าแล้ว หน่อยนะ อุ้ย มันดู เรื่องลิงปะเนี่ย <laughs> ยุคกลางอะ ว้าว อะไรเนี่ย เราสามารถควบคุมบน
엄청난 힘.
คีย์บอร์ดได้นะแล้วก็
방심하면 안 돼.
ตี โอ้ no โอ้ no ตัวอะไรอ่ะ โอ้หลบได้ไหม ไม่มี skill หลบ ไม่มีอะไรเลย
마물이 여길 나가지 못하게 막아야 해.
ดูนะ มันตีปกติเลยเหรอ หลบได้ไหมมันมี skill แบบหลบซ้ายหลบขวาอะไรเงี้ย นี่หยิบเก็บไม่ได้เหรอมันต้องยืนตีอ่ะ ไม่เฟี้ยวเลย มันไม่ใช่เกมแนว Souls-like แล้วนะใช่ไหม
방심하면 안
<laughs> เกมแนวกดฟาร์มเวลไป จะดูมอนดิโอ้โหสวยนะมันทำ detail ออกมา โอเคครับผม ตัวอะไรก็ไม่รู้
더럽혀진 자여,
เหรอครับ
전능하신 엘의 은총으 너의 죄를 사하노라. 엘마하트.
คนญี่ปุ่นหน้าอย่างเงี้ย
꽤 신세를 졌군.
그 유명한 정화의 불꽃을 직접 보게 되다니 놀랍군요.
요제프 신부, 이 또한 엘의 뜻이겠지. 이미 마을 밖 동토에 주둔지를 세워뒀다. 더러운 이교도와 얽힌 모든 걸 쓸어버릴 계획이야.
북부인 모두가 이교도는 아니죠.
벨루시아의 까마귀, 우릴 방해할 생각이라면 접어둬라. 아, 이 말을 잊을 뻔 했군.
ผมน่ารักเป้านี่ผมแต่งมาน่ารักมากเลยอะ
엘의 은총 이 그대들과 함께 하시길.
ตอนนี้น้องยังใส่เสื้ออยู่อนาคตเดี๋ยวจะเอาเสื้อออกให้
저자는 누굽니까? 제8성기사단장 라하브. 사슬결사단 내에서도 엘리 이대로 두면
<laughs> ไม่ว่าผมจะขอข้ามไปแล้วกันผมไม่ค่อยอยากดูอันนี้เท่าไหร่
넌 우선 대장에게 들었던 것
อยากเล่นเกมไงอยากเล่นเกมไงคือเราอยากเล่นเกมอะ นะครับเรามาดูระบบดีกว่าผมว่าหลายคนอยากจะดูระบบมากกว่าจะมาดูนะแบบ cutscene กดค้างที่ไอคอน ปึ๊บโอเค ขึ้นใช้อัตโนมัติติ๊กเลยนะครับผมแล้วก็กดออก โอเคครับผม ไหนดูดิ ตอนนี้ไปถึงนอกวิหารก่อนนะ ตรงนี้เหรอ จุดนำทางเหรอโอ้มีนำทางระบบนำทางด้วย จริงๆมันก็มีบอทวิ่งขนาดนี้ <laughs> เหรอ นี่เจอแล้ว
아니야. 나는 이단을. 안심하세요. 이곳에 남은 드루이드 살면서 한 번 그 저 흉자
โดนรูอิด บุกทลาย
사슬 내 남편.
มา เฮ้ยอะไรวะ
역시 너희 인간들은 참 재 밌어.
รีเอล
늘 신의 이름을 빌려서 서로 를 죽이려고 들잖아.
อ้าว
넌 어 때?
เอชี่อีกแล้วอ่ะ
그 상처 말이야.
มันจะเปิดให้ดูต่อได้ไหมเนี่ย
신 의 성은일까? 아니면 악마의 낙인일까?
그건 앞으로 알게 되겠지.
เพราะว่ามันต้องดิบเถื่อนอยู่แล้วอ่ะเพราะมันเป็นช่วงยุคกลางใช่ไหมอารมณ์แบบ Elden Ring อะครับผม เนี่ยประมาณนั้นเลยนะภาพมันก็จะเป็นยุคสมัยยุคกลางยุคอะไรเงี้ยอัศวิน ว่าผมแต่งตัวละครแบบโคตรจีนน่ะ จอมยุทธสาว จอมยุทธสาวน้อยน่ารัก เรามาอีกเกาะหนึ่งใช่ไหมมาอีกที่หนึ่งใช่ไหมเฮ้ยมีเกาะแล้ว เกาะ คุณภาพแย่อ้าวทำไมวะ นี่คืออะไรครับผมขึ้นติ๊กสีแดง รางวัลล่วงหน้าโอเคมาแล้วครับจริงๆผมก็โหลดไว้ในมือถือนะแต่ว่า ยังไม่เล่นเลยเล่นในนี้ก่อนดีกว่าเพราะกลัวมือถือจะพัง <laughs> เปิดในมือถือดึงทรัพยากรเยอะมากเลย นี่คืออาวุธใช่ไหม เฮ้ย นี่คือดาบใหญ่ นะครับผม มันเป็นผูกมัดเซิร์ฟเวอร์เหรอ ไปได้ไหม แต่ว่าเราเล่นสายเวทนะ ผมไม่ได้เล่นนี่ เปิดหน่อย รายการไอเทม นี่คือ ใบสุ่ม costume double click costume หน่อยได้ไหม มัน costume อะไรอะ ออกมาแล้ว เฮ้ยจ้าเป็น unit กลุ่มสี่เหลี่ยม The Cube เหรอ หมุน เฮ้ย The Cube Transformer Transformer โอ้โห โอ้โหตัวอะไรวะเดี๋ยว สาวสวย สะบึม โอ้ เฮ้ยได้ costume นี่เหรอ โอเคสวยนะสวยขึ้นเลยอ่ะ ยังไงใช้ยังไงอะ costume ผมใช้ยังไงอะ <laughs> costume ผมใช้ยังไงสาวน้อยผู้น่ารักคนนี้เรา หรือว่ายังใช้ไม่ได้เหรอ ยังไม่มีระบบใช่ไหม โถ เมื่อกี้โคตรสวยเลย ไปยังฐานครับผม ผมมาใส่ยังไงอ่ะผมไม่ถึงอ่ะ
제대로 된 조사도 없이 아무나 이단으로
신성모 이렇게 되면
ฮิบุริคุชิรุเก
지금은 이 사태의 원인을 파악하는 게 먼저야.
จะเล่นเกมครับมา
당장은 결사단과 동행할 수밖에 없겠어.
ปฐมพยาบาลเหรอ
라하브, 듣던 거 내 뜻에 따라줘서 고마워. 대장이 준
หนึ่งนะ อีกต่อเนื่องมีปุ่มไหนทำอะไรบ้าง นี่ costume อยู่นี่ครับผม โอ้คนสวย โอ้ว้าว อลังการ แบบของที่เราได้อ่ะอันนี้เหรอนี่การันตี ปุ่ม อะไรอ่ะ การันตีคืออะไร นี่เหรอ ปรับใช้โอเคสวยยัง ว้าวสวยแล้ว
살아있는
พลังจอมเวทชิวชิว
신다.
ชิวชิวชิว
저쪽이야.
ของแท้ของแท้
이 따가 시체 들을
ติด critical นะมีติด bad ด้วยนะติด bad โอเคมาแล้วครับ นี่เราต้องเก็บกดเพื่อรับรางวัลเนาะแล้วก็ นี่อะไร เป็นคลาสเหรอ คลาสตำรา skill double click ใช้ นี้ใช้งานกำลังใช้งานตัวนี้เป็น skill +2 Spirit Spear นี่เป็นดีวาวทำอะไรได้อะ cooldown ปริมาณ MP เท่านี้นะอันนี้คือใช้ MP นี่ติด cooldown เท่านี้ ติดเชื่องช้าเหรอเฉยชาโอ้เฉยชา <laughs> เฉยชาละ ความเร็วเคลื่อนที่ -10% ก็กดยังไงกดใช้ยังไง ลืมไปแล้ว อย่า ไปที่2ใช่ไหมโอเค เรียบร้อยครับ มี2 skill แล้ว auto cast auto skill ไปเลย ไปยังสถานที่ที่ได้ยินเสียงตะโกนนะผมไป เอาเตยของเรากำลังเดินหน้าไปครับผม ถือแหละครับผม โอ้คนอยู่เยอะเลยนะ
이방인들아,
จัด
드루이드 선조들의 신 성한 땅에서 사라져라.
บลอตัน ได้สิมาบลอตันมาไงชึงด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 ึงโอ้เลือด7 หลอด6 หลอด
내 천사들
โจเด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 
쓸어버려라.
ยืนตีมันอย่างนี้แหละ เป็นเกม turn-based เลย โคบอตัน
살아있 는 도 시여,
บอดี้ดกเนอะ
사랑하는
ตั้งเถอะบอตตันข้าไม่อยากฟังเจ้าแล้ว ข้ามเลยได้ไหม แล้วสิ่งสำคัญล่ะ
살아있는 돌?
มาอีกแล้วสาวสวย
대악마들의 기록에서 본 적이 있어.
นี่คอสตูมเราไม่หายวะ
고대의 전쟁에서 흘러나온 힘의 산물.
ดีจัง
<laughs> 놈들이 미쳐버린 이유를 알겠 다.
นางฟ้าไม่ทุนหัวเหรอเนี่ย สวยจัง
선봉대를 전멸시킨 골칫덩어리를 처리해 줬다.
โอ้ตีนเขี่ยเขา
주둔지로 와라. 인사는 거 기서 마 무리 짓도 록 하지.
โอ้คือคักแท้เท้า วุบแววหายตัวเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆวะ <laughs> เสื้อเสียหายก่อนใช่งั้น อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ season pass นักรบมาแล้ว รับหน่อยดีกว่า season pass มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือเริ่มมีมาถึงก็เป็นของขายเลย <laughs> เปิดประเด็นมาขายเลย มีพวกไอทอก item นะครับผม ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ เปิดครั้งแรกใช้ไปที่เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งนี่มันตกเท่าไหร่ ตกเท่าไหร่249 บาทนะครับผม โอ้โห จัดไปเลยครับผม มีเกมไหนก็เติมไป <laughs> ถ้าชอบก็จัดไป ผมขอเล่นก่อนนะอยากรู้
이 덕분에 죽음의 향기를 마음껏 맡을 수 있겠어.
คูริเอลมาแล้วครับ
탐리로 내가 좋은 걸 하나 알려줄게. 악마들은 대 소문을 가진
Rerun ไม่ได้ไหม auto ก็ได้ ไป แล้วว่ากันใหม่ รับรางวัลเสร็จปุ๊บ อันนี้นะน้ำศักดิ์สิทธิ์และสังหาร ในขณะต่อสู้หากกำจัด monster ด้วยการสังหาร Fatality ได้ จะได้รับ gold และไอ้ดับโกรไม่ใช่ gold มองไม่เห็นโกรและ EP ก็คือเงินนั่นแหละ เงินแล้วก็ EP เพิ่ม Fertility อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่น้ำยาศักดิ์สิทธิ์ อัตราสังหารจะเพิ่มขึ้น และจะได้รับเอฟเฟกต์ต่อเนื่อง เพิ่มเติมด้วยเช่นกัน อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ ดีนะ ในขนาดนี้นี่เป็นบทของ combo skill skill combo แต่ละคลาสนะ ในขณะต่อสู้หากกำจัด monster ไอ้ศัตรูด้วยการสังหาร Fatality เหมือนเดิมนะ และก็โจมตีแต่ละครั้งครั้งต่อไปนะผม skill combo สังหารจะแสดงผล ในแต่ละคลาสจะมี skill combo สังหารเพียง1 skill และสามารถเรียนรู้ได้จากการนั้นอ๋อโอเค โอเคตำราแต่เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนี่ไปลุยกันดีกว่าไงใส่อยู่ ทุกคนก็หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะ <laughs> กูอยากถอดแล้วเกินนะเนี่ย น้องคนเดิมน่ารักกว่าแต่อันนี้เซ็กซี่ไง เราเป็นคนบ้าเซ็กซี่ไง เห็นไม่ได้เลยนะ โอเค ไปหาลาฮับดีกว่า
그래.
필요한 일을 했.
เก่งมากเลยเจ้า
눈이 없 고 시체가 살아 움직.
เมื่อคุยเสร็จแล้วคุยเสร็จแล้วพบกับเบอร์นาร์ด ลีโอเบอร์นาร์ด
저희를 위해 도움을 주신다는 소식은 들었습니 다.
เบอร์นาร์ดคุยเสร็จแล้วมาเบอร์นาร์ดคุยเสร็จแล้วเราไปต่อเลย
듣기 전에
Level up มี up stat ไหมเนี่ย ปกติน่าจะมีนะเกมแนวนี้มันไม่มีเหรอ โอเคไปสำรวจต่อ จริงๆมันน่าจะมี up stat หรือเปล่ารู้ว่าผมพลาดอะไรไป ผลงานเหรอ achievement โอเครับไปเลย มี achievement มีนี่ อะไรเนี่ย collection เหรอ อุปกรณ์นี้ใช่ไหม มีให้ลงทะเบียนด้วยเหรอลงทะเบียนคืออะไร
남김없이 다 털어갔군.
피 냄 새가 진동하잖아.
มันคืออะไร รับรางวัล
설마
짐만 끌 어간 게 아 니야.
ความแม่นยำอะไรเงี้ย
일단 주변부터 정리해야겠어.
โอเค ลงทะเบียนไป ไม่ได้ใช้นะ กำจัดนะผมมา I am Groot จัด Groot ไปเลย ตัดขี่ไหมเนี่ย ปึ๊บช่วยชีวิตได้ปะเนี่ย
오,
หรือว่ารู้ได้เฉย
산채로 내장을 뽑아냈어. 나보다 실력이 나은 걸?
ต้องมี quest รองด้วยคู่มือเสริมพลังอาวุธ
저쪽 으로 이어지고 있어.
นี่เหรอ เสริมยังไง อธิบายสิ ไปหินเข้าไป อ๋อแล้วก็กดเสริมไป 2,000 โอเคเงินหมดแล้ว เงินเรามีเท่าไหร่วะ 2M โอ้เฮ้ยเงินเยอะเหมือนกันนะเราอะ2 ครั้งใช่ไหมครับอันนี้อีก1 ครั้งแล้วก็ใส่หินเข้าไป อัพไป อัพไป อันนี้บวกสัก5เลยได้ไหมนี่ นี่อันนี้หินตัวนี้นะหินตัวนี้อัพไปนี้ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อติ๊กปุ๊บ บวก7ปลอดภัยใช่ไหม โอเคขอบคุณครับ แล้วก็ปลดหินออก อันนี้จะเป็นหินตัวนี้แล้วก็ปล่อยตัวนี้มา หินตัวนี้บวก5ปลอดภัยเห็นไหมเกาะ สวยๆครับผม โอเคได้บวก5แล้วอันนี้บวกไหนบวก5อีกไหมปลอดภัยไหมปลอดภัยก็ปลอดภัย <laughs> โอเคสวยๆ พอละ อันนี้ก็มาดูก่อนมีอะไรบ้าง mission ฝึกฝนนะครับผมรับไป กดเพื่อรับรางวัลโอเคสวยมากเลย โอ้ว้าวสมาชิกลดพิเศษ โปรโมชั่นอะไร ใบสุ่มพูดรับใช้ทั่วไปหนึ่งครั้งโอเค มี2ใบเหรอ ยืนยันการใช้งานมาสุ่มพูดกันครับผมสุ่มพูดออกมา พูด เฮ้ยสุคุโบะ อะไรนั่น โอเคผู้รับใช้2ตัวนะ ตอนนี้ก็ต้องทำอะไรต่อ อันนี้คือสมุด คา skill เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ครับผม อันนี้เป็น skill บวก2แล้วนะฮะ เมื่อสังหารเรียกวิญญาณร้าย อะไรอ่ะวิญญาณร้าย ลิสตันส่วน ลิสตันหรือเปล่า ออกมาแล้วก็ หมุนโจมตีสร้าง damage เป็น 230% แก่เป้าหมาย2ตัวนี่ damage หมู่เหรอ ได้เลยไหม ไม่สามารถลงทะเบียน passive ได้ อันนี้เป็น passive เหรอ นี่ไง skill passive อันนี้ skill active โอเคเอา yes sir ได้เลยค่ะ แล้วใช้งานยังไงตัวนี้ก็คือปล่อยเลยใช่ไหม passive ดูพูด สุกุโบะปรับใช้เอ้ยปรับใช้เลยทั่วไปใช่ไหม มีตัวอะไรบ้างว้าว ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห เทเลเบดอ่ะ มีเทเลเบดด้วยเหรอ ดูมอ่ะเนี่ยดูมใช่ไหมเนี่ย โอ้ Queen of Pain เหรอ แอคกันเนี่ยแอคกันเนี่ย <laughs> อ๋อมาแล้ว แต่ละตัว รับไป กระเป๋ามันมียาใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร ตรงนี้คือผลงานมาดู achievement นะครับผม รับแล้วก็ไปดูต่อนะมีอะไรบ้าง collection มาอีกแล้วอ่ะ ลงทะเบียนเลยได้ไหม สกัดอุปกรณ์เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนขอใช้ก่อนนิดนึง ขอใช้ไว้ก่อนนะแล้วไปดู อ่ะนี่เสริมพลังเครื่องป้องกันไม่ใช่เสริมไปแล้วเหรอ ชิบไก่แล้วดิเสริมไปหมดแล้ว เปิดมาก็มาดูระบบกันนี่แบบ
한 줄 이어 진 곳은 여기 야.
ชั่วโมงครับผม
누구든 살아 있길 바 라야겠지.
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วตอนนี้ สิ่งที่สูญหาย อ๋อกำจัดศัตรูนะผม2ตัวเนาะ นี่กำจัดดรูอิดฝึกฝนแล้วก็กำจัดพลตรวจตรา นี่ one shot one shot ครับ2ช่วยชีวิตนักพจน์
결사단 막사로 가는 길은 정리해뒀습니다.
ต่อเลยครับผมกำจัดครับผม
어서 몸 을 피 하세요.
เกมมันก็ง่ายๆแล้วก็ปล่อยเดินปล่อยชิวเลยครับ มีหน้าที่ในการบริหาร ของเรา อุ้ยฟชรุตีฟชรุตี ไหนขอดูตรงนี้หน่อยมี stat บอกด้วยใช่ไหม ก็จะบอกว่าพลังโจมตี40นะพลังป้องกัน สังหารเวทมี ป้องกัน35มีเลือด800ไม่ดู stat มันมีการอัพ stat ไหมเกมนี้มีหรือเปล่าวะ การอัพ stat ไม่มีใช่ไหมมีแต่ costume แล้วก็เล่นไปเลยใช่ไหม เสริมพลังอย่างเงี้ยไม่มีไม่เกี่ยว นี่ เวทยาวอย่างไหนกำจัดแล้วว้าวสุดยอดแล้วเริ่มตีแล้วครับผม
위 대한 드루이드의 영령 들이시여,
รูอิด ปุโรหิตตัวนี้
여기 부정한 이방 인들 의 피를 제물로 바 치오 니 부디 저희 를 굽어 살.
โอ้ my god ไม่ดีละ นี่ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะน่าจะเป็นเหตุรุนแรงครับผม มันดูไม่ได้ไงมันมีปัญหาไง ภาพมันไม่น่ารักมุ้งมิ้งไงบอกไว้ก่อนนะฮะ ติดแบดด้วยเมื่อกี้คือสวย ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห my god โอ้โห โอ้ yes oh my god ตีมันตีมัน ยืนตีซื่อๆอย่างนี้เลยครับ ผมนึกว่า นักแม่นปืนสเปน ฝรั่งเศส
인신공양이라니 누구도 더
ลาฮาร์ปอีกแล้วมา ไปหาแต่ลาฮาร์ปนี่แหละ เอาไปจี่กินได้ไหมเนี่ยโอ้โหน้อยๆอย่างเงี้ย นึกว่าไก่แจ้เอ้ยไม่ใช่นึกว่าไอ้ไก่ตี โอ้น้องไก่ตีของเรา เดี๋ยวไส้มากเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวแอบไปเล่นคนเดียวดีกว่า <laughs> แอบไปเล่นคนเดียวดีกว่า เด็กๆในหนูเด็กๆน้อยๆนั่งดูกันนะผมก็ดูไปครับภาพมันก็โอเค ข้ามเลยแล้วกันไม่มีอะไร นี่เข้ามาอีกเมืองหนึ่งแล้วนะ เมืองนี้ไม่มีน้ำแข็งนะไม่ใช่เหมันนะครับผม รับรางวัลเสร็จ อย่างนั้นได้แขนมาแล้ว double click เข้าไปสวมใส่ได้ไหม เล่นอำมหิตมิยะได้ฟื้นคืนอะไรไม่เข้าใจ นี่ใส่เข้าไป นี่ equipment เรียบร้อย โอเคคราวนี้เราก็ ทำ quest ต่อเลยนะครับผมเลเวล15ก็จะปลดล็อกตัวนี้ด้วยนะ ใกล้แล้วครับผมนี่เลเวล14แล้วเนี่ย เราสามารถกด F ก็ได้ครับผมมีปุ่มโจมตีตรงนี้มี skill อยู่นี่ตรงนี้จะเป็นแถบใส่ item อาจจะเป็น item กดใช้หรือจะเป็นอะไรเงี้ยก็เป็นพวกอาหารการกินขวดยาว่ากันไป
그래, 사슬 결사단이라. 일단 알 겠네.
โอเค
그럼 난 이.
ผมบอกเลยใครที่แบบมาเล่นนะ ถ้าไม่ใช่แบบเด็กน้อยนะ เข้ามาเล่นเลือกตัวละครนี้แบบยกนิ้วเลย ว้าว แล้วทำไมผมถึงเลือก mage นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเวลาเข้ามาเล่นนะ ก็ลองไปกดดู mage นะครับผม ชุดเขาเซ็กซี่มากๆเลย ชอบครับผมบ้าบิวนะ แทบจะไม่ใส่อะไรเลยอะ่ะ มันปิดแค่จุดบางจุดแค่นั้นเองนะครับ นั่นคือชุดของเขา ทำไมได้อ่ะ คนมันรอบมันชอบมากๆเลยนะ <laughs> โอเค อันนี้ไม่ได้สนใจครับผม
전하 께서 승인하셨습 니다.
อยากดู gameplay มากกว่า มา ล็อกครับผม ว้าว เลเวล 15 เรียบร้อยแล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ ใครที่อยากเล่นนะผม เกมมันก็เสถียรดีอยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ ตอนนี้ก็เป็นเกมแนว MMORPG ทั่วไปนะครับผมก็เก็บทำ quest ขาย Battle Pass นะครับผมแล้วก็มาทำ quest นี่ Achievement ความสำเร็จต่างๆทำภารกิจรายวันนะครับ ใครที่อยากมีอะไรทำใครรู้สึกเบื่อๆนะครับ ว่างงานหรือว่าไม่มีอะไรทำว่างๆเนาะก็มาลองเล่นดูได้ครับผมเนี่ยรับรางวัลได้นะครับ ไล่มาเลยเลเวลนี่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 มาถึงนี่ระดับ1ถึง30อะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็ทำ quest ไปมีนงมีเนื้อเรื่องมีอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องก็เยอะแยะนะครับ มีเนื้อเรื่องเยอะแยะเลยนะครับผม อาจจะมี quest เสริมแบบนี้ อันนี้ quest หลักสีแดง นะครับผมแล้วก็มี ภาพที่สวยอลังการเนาะถ้าเกิดเครื่องใครสเปคดีก็ปรับภาพสวยๆได้เลยนะครับผมแต่ว่าของผมน่ะ ภาพไม่สวย เพราะว่าปรับสเปคต่ำครับผมสเปคต่ำๆเนาะพอเล่นได้ เอาให้มันไหลลื่นอ่ะ เนี่ยให้มันไหลลื่นครับผม ดู เวลามันเดินมันจะสั่นนะผ้าสั่น โอ้โหนมเด้งอะไรเงี้ย <laughs> โอ้โห นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้อันนี้เลเวล15ผมขอพักคลิปนี้ไว้ก่อนดีกว่านะครับก็มาดูกันคร่าวๆว่าตัวเกมมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเล่นได้ช่องทางไหนบ้างช่องทางที่เล่นได้ก็จะมีโทรศัพท์มือถือสามารถไปดาวน์โหลดใน Play Store ได้นะครับ App Store ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้เล่น iPhone นะไม่ได้เล่น iOS ส่วนตรงนี้ก็ไอ้ App Store เนี่ยน่าจะมีแต่ว่าตรงเนี้ยผมเล่นผ่านช่องทาง Epic Game นะครับ Epic Game นะใครจะมาเล่นก็เล่นได้นะผมไม่รู้ว่าของ Steam มีไหมแต่ว่าของEpic Game มีนะเป็นของ Netmarble แล้วก็ติดตั้งนู่นนี่นั่นเรียบร้อยนะครับผม ใครเน็ตเร็วก็ติดตั้งเร็วหน่อยนะครับตอนนี้ผมเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ตามนี้เลยครับผมสนุกสวยเก๋ยูเลกาครับผมภาพเฟี้ยวๆภาพโคตรอลังการนะครับเลือดเป็นเลือดครับตูดเป็นตูดนมเป็นนมนะครับผมบอกเลยโคตรสวย อยากรู้ว่าทีเด็ดเป็นยังไงไปเลือกตัวละครนะฮะ <laughs> แล้วก็ฉากเปิดตัวมาแบบ เป็นจอมเวทผู้หญิงเมื่อกี้ที่เราสู้อะนั่นแหละ จอมเวทคนนั้นแหละคือแบบ ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับผมคือทุกอย่างเห็นอวัยวะเพศ อะไรอย่างเงี้ยตรงหน้าอกอะไรเงี้ยคือไม่ได้เซ็นเซอร์นะเกมนะผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นเด็กเด็กน้อยก็เวลาเล่นก็ ไม่เล่นดีกว่า <laughs> ไม่เล่นดีกว่าจะพูดยังไงดี นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่คนโตแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ดูแลและพิจารณาตัวเองได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าจะกลับมาทำผมว่าน่าจะกลับมาทำอยู่นะเพราะผมก็รู้สึกว่ามีความชอบในเกมนี้อยู่บ้างแล้วนะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับผม